ยังไงสาวอายวันนี้ก็มีข่าวด่วนอีกแล้วใช่ไหม
อืมคือแบบตอนแรกก็คือก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมแบบเบาโจเพราะใน
อือหือ
plan น่ะหรือว่าตามที่เอ่อเพจ Facebook ต่างๆของทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องซันเองเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวแต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะ
ครับ
แต่แค่บอกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เนาะ
ก็ อ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อีกแล้วพี่น้องครับ
อืม
อ่าเป็นข่าวเขาเรียกว่าเป็นข่าวใหญ่อีกแล้วเนาะ
จ้ะ
สำหรับวงการหมอลำเป็นข่าวใหญ่ของคู่รักแห่งปีเรียกว่าคู่รักแห่งปีได้ไหม
ใช่แล้วก็เป็นคู่รักสายฟ้าแลบที่เขาบอก
อ่า ครับผมจากคู่จิ้นสู่คู่จริงนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยก็คือเป็นตอนนี้เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องครับ
อืม
ตอนนี้หนุ่มซันนะครับผมได้หอบเงินใส่พานไปสู่ขอนางเอกแพรวพราวถึงบ้าน
อืม
อ่าด่วนไปไหมเร็วไปไหม
อืม
อ่ายิ่งเขาบอกว่ายิ่งกว่ารถไฟความเร็วสูง
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่งเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
อืม
วันที่เก้าแล้วก็ปล่อยคลิปเนาะวันที่สิบสอง
ครับ
ไปไม่นานเนาะไปเพียงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะบ่าวโจก็ทำเอาแฟนหมอลำหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่ก็ช็อกนะคะเพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้มีการเปิดใจหรือว่าเปิดตัวคบหาดูใจกันนะคะเพียงแค่บอกว่าเออเป็นคู่จิ้นทำงานร่วมกันแต่จู่ๆก็คือมีการขอแต่งงานแบบสายฟ้าแลบเกิดขึ้นเลยและวันนี้วันที่ยี่สิบ
อืม ครับ อ่าฮะ
อืม
วันที่ยี่สิบนะครับหนุ่มซันนะครับผมพระเอกซันเนี่ยก็ได้พาญาติผู้ใหญ่นะครับไปสู่ขอนางเอกแพรวพราวแสงทองที่บ้าน
ว่าที่เจ้าบ่าว จ้ะ จ้ะ
อ่าพร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งที่อยู่ในพานสาวไอเราได้ดูคลิปวิดีโอนะอ่าก็น่าจะประมาณประมาณเห็นปึกละแสนอ่ะเนาะน่าจะประมาณหนึ่งล้านบาทนี่แหละที่อยู่ในพานเอ๊ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แบบนี้จะเป็นเหมือนที่ตาก้านพูดไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าในเรื่องของสินสอด
อ่าอาจจะเป็นได้
อ่า ในส่วนตรงเนี้ยเราก็ยังไม่ได้ยินแบบว่าชัดๆนะว่าเขามีการเรียกสินสอดกันเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
บ้างก็ว่าหนึ่งล้านบ้างก็ว่าบ้างก็ว่าห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยอืมสรุปเนี่ยสรุปเนี่ยเขาเรียกสินสอดอยู่ที่เท่าไหร่ฮึ
อันเนี้ยคือจะบอกว่าเราเองก็ยังไม่เคยเห็นทั้งคู่ออกมาเปิดเผยหรือว่าพูดถึงเรื่องนี้
ครับ
มีแค่คลิปหรือว่าคำพูดของตะกร้าในตะกร้าในวันนั้นเนาะบอกว่า อ่า ขอล้านหนึ่งละกันใช่ไหมในวันนั้นอันนี้อาจจะเป็นแบบพูดทีเล่นทีจริง
ครับ ใช่ครับ
แต่วันเนี้ยพระเอกซันเนี่ยหอบเงินล้านแน่ๆล่ะ อ่า ไปขอนางเอกเนาะ
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าล้านเท่าไหร่กี่ล้าน หรือว่าเงินที่หอบไปในครั้งเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าเงินมั่นไหม
ครับ
เออ เป็นจำนวนเงินมั่น ในอนาคตมันจะมีค่าสินสอดในวันแต่งอีกที อีกจำนวนหนึ่งใช่ไหม บาโจ
อืม รับรองเราเราเชื่อเลยว่าจะต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แห่งปีอีกหนึ่งงานแน่นอนสำหรับงานแต่งคู่รักแพรวซันเนี่ย เขาได้เลิกงามยามดีมาเป็นวันไหนสาวไอ
อ่า เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยเหมือนกันนะ
นี่ไง เลิกงามยามดีเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อนี่ไงวันที่ยี่สิบเจ็ด โอ้
ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ขออภัยค่ะทุกคนค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปลายปีนี้นั่นเอง คือไม่ปล่อยให้ข้ามปีอีกแล้ว
ใช่ แต่คือต่อโจ้เราเคยได้ยินคำพูดนี้คือว่าภายในปีนี้คือแน่นอนแต่ตอนก่อนหน้านี้เนาะก็คือยังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นวันไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับ อืม
แต่วันนี้ก็คือได้เปิดเผยไปแล้วนะคะ
ครับผม อ่ะ ซึ่งล่าสุดนะครับ พอหนุ่มซันหรือว่าพระเอกซันเนี่ย ไปสู่ขอนางเอกแพรวพราว แล้วก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ หาแป๊บหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวให้สาวไออ่านไหม
อ่ะ ได้ได้สาวไออ่านก็ได้อ่ะ
อ่า โอเค สาวไออ่านโพสต์ของน้องซันนะ
ครับ
ผมทำตามประเพณีแล้วนะครับ เออ ขอแต่งครับ กำหนดแต่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณคุณอาชีพ ดอกเตอร์ชูชีพตรีนะคะ โพโพคาเนาะ เลขานุการพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคนนะคะ พี่ชายกระดุมทนายงและพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นเกียรติในวันพิธีสู่ขอในวันนี้ให้ครับผม
ครับ
วงเล็บพิมพ์การ์ดเสร็จผมจะเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ ซึ่งน้องซันแจ้งวันกำหนดการแต่ยังไม่ได้มีการแจ้งสถานที่แต่อย่างใดเนาะบ่าวโจ
ครับผม อ่ะ
จ้ะ
แล้วก็ทางนางเอกแพรวพราวนะครับ พอหลังจากที่พระเอกซันเนี่ยไปสู่ขอนางเอกแพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ครับ บอกว่าขอบคุณที่ให้เกียรติผู้หญิงคนนี้และครอบครัวค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ขอบคุณญาติผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่มาเป็นสักขีพยานและมาเป็นเกียรติให้กับครอบครัวของเรานะคะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดแต่งค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอด เรียนเชิญทุกท่านล่วงหน้าก่อนเลย ตัดชุดรอได้เลยครับ อันนี้นางเอกแพรวพราวบอกนะ อ่า
จ้ะ
ก็พร้อมกับโพสต์ภาพบรรยากาศที่มีญาติผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็มีพระเอกนางเอกนี่แหละ อ่า ได้นั่งอยู่เนี่ยพี่น้องครับ คือ คือตอนเนี้ยบอกเลยว่าโลกของทั้งคู่เนี่ยกำลังเป็นสีชมพู
ใช่ค่ะ
เป็นคู่รักที่น่าอิจฉามากพี่น้องครับ อืม อ้าว ยังไงสาวอาย วันนี้เขาเป็นพิธีอะไรนะ อ่า ขึ้นบ้านใหม่หรือว่าทำบุญบ้านใช่ไหม ของนางเอกใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือทั้งทำบุญบ้านนะคะแล้วก็เอ่ออาจจะแบบรวบนะคะจัดงานวันเกิดให้กับน้องโตเกียวด้วย
อ๋อ ครับผม
อืมเพราะเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของน้องโตเกียวเนาะ
อืม
แล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีเชิญพระนะคะมาร่วมทำบุญกันเนาะ
ครับ
อืมช่วงเย็นก็จะมีกิจกรรมคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะคะอ่าพื้นที่ข้างๆบ้านที่ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองได้มีการซื้อเพิ่มเติมแล้วก็ถมที่ทำสถานจัดแจงสถานที่เรียบร้อยเพื่อให้นะคะอ่าทีมงานแสงทองแล้วก็ญาติๆเนี่ยได้ร่วมสนุกกันในวันนั้น
ครับผม อ่า ก็ อ่ะ สุดท้ายนี้เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว เรียก เรียกอย่างนี้ได้ไหม หรือว่าว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม อืม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ก็
จ้ะ
ก็รอนี่แหละ รอสิ้นปีนะครับ ก็งานแต่งสาวไอก็บอสแพลวนะครับ หรือนางเอกแพลวเนี่ยก็บอกว่าตัดชุดรอได้เลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ หรือ หรือเราจะไปร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวไหม
คิดตอนนี้กำลังคิดว่าเนาะคุยกับสาวกุ๊กเขมราชเมื่อคืนนี้เนาะคือคือเราคิดว่าคุณแพรวอ่ะจะจัดที่กรุงเทพ
ครับ อืม
มากกว่า
ครับ
มากกว่าอ่าจังหวัดยโสธรเนาะบ้านเกิดของคุณแพรวเพราะหลายๆอย่างมันอำนวยความสะดวกกว่าแล้วก็เอ่องานแต่งส่วนมากเขาก็จะจัดในฮอลล์ในโรงแรมใช่ไหมคะ
อื ม ครับ อืม
อืมอาจจะสะดวกมากกว่าที่จะมาจัดแบบเอ่อที่ยโสหรือเปล่าแบบว่าแบบวันยงวันหยุดลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่าเพราะว่าถ้าวันแต่งจริงมันน่าจะหลายวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม อ่ะ ก็ต้อง อันนี้ก็ต้องรออัปเดตนะครับ จากทั้งคู่อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสถานที่ที่จะจัดงานวิวาห์ในครั้งเนี้ย คือที่ไหนนะครับผมเนาะ
จ้ะ
อ่ะ
อ่ะใดๆก็สาวไอเองก็ยังไม่ได้อวยพรให้กับทั้งคู่เนาะขออวยพรให้กับทั้งคู่ละกันนะคะ
ครับ ครับ
รักหวานชื่นนะคะ ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็เอ่อมีผลงานนะคะ มาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชื่นชมกันบ่อยๆแบบนี้นะคะ
ครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์เองก็ขอให้ทั้งคู่นะครับเป็นคู่รักที่รักกันไปจนแก่เฒ่านะครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรพี่น้องครับ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับ แล้วก็ขอให้ครอบครัวนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการรวยๆครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพอกันกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ